พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED
โดรายากินะครับก็เปรียบเหมือนแซนด์วิชแพนเค้กสไตล์ญี่ปุ่นนะครับวันนี้สูตรที่เราจะนำมาแบ่งปันมากับรสชาติของส้มแมนดารินหอมชื่นใจมากครับเราจะเริ่มต้นจากการเตรียมตัวแป้งโดรายากิก่อนนะครับสูตรของเราก็จะมีไข่2ฟองนะครับน้ำตาลทรายน้ำสะอาดเพิ่มเติมด้วยรสชาติของส้มแมนดารินนะครับซึ่งมาพร้อมกับวิตามินซีนะครับเราจะใช้ซันควิกส้มแมนดารินนะครับอยู่ที่40 กรัมครับ คนให้เข้ากันดีนะครับ เข้ากันดีแล้วนะครับส่วนประกอบของแห้งแป้งเค้กผงฟูเบกกิ้งโซดาล่อนลงไปเลยครับ แป้งโดรายากิของเราเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะนำไปทอดในกระทะนอนสติ๊กนะครับเลือกกระทะที่ไม่มีขอบนะครับจะทำให้เราทำงานง่ายครับกระทะของเราเราอุ่นให้ร้อนดีนะครับหลังจากที่ร้อนแล้วให้ลดความร้อนลงต่ำเลยครับโดรายากินะครับเราจะทำชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามความต้องการของเราเลยครับแต่ขอให้ทุกชิ้นเนี่ยมีขนาดที่ใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่าเราต้องนำมาประกบกัน ลองดูนะครับพอผิวหน้าของเขาฟองเริ่มขึ้นนะครับเบามือนะครับค่อยๆแซะออกมาแล้วกลับด้านครับ โดรายากินะครับถ้าเผื่อเราเทียบกับแพนเค้กทั่วไปสีของเขาจะเข้มกว่าเยอะเพราะว่าถ้าเผื่อเราดูที่สูตรนะครับสัดส่วนของน้ำตาลจะมีเยอะกว่าแพนเค้กมากทีเดียวครับหลังจากที่เรากลับด้านนะครับเพื่อนๆจะเช็คได้ยังไงว่าเขาสุกดีแล้วนะครับให้เราดูตรงกลางนะครับตรงกลางเนี่ยเขาจะนูนป่องขึ้นมานะครับเราลองเอาสเปตูล่านะครับหรือตะหลิวของเราเนี่ยครับกดลงไปแล้วลองเขย่าเขย่านะครับถ้าเขาสุกดีแล้วนะครับแปลว่าแป้งแห้งสนิทเขาจะหลุดออกจากกระทะครับนำออกมานะครับพักไว้ครับเราจะพักเป็นคู่ๆนะครับแต่ละคู่ที่ชิ้นเท่ากันด้านหนึ่งเราจะหงายไว้นะครับเพื่อใส่ไส้ลักษณะนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับสูตรนี้นะครับที่เราทำเราจะได้โดรายากินะครับทั้งหมด10คู่ด้วยกันเราจะพักแป้งโดรายากินะครับให้เย็นลงใช้เวลาไม่นานครับซึ่งในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะมาทำตัวไส้กันเลยครับมาถึงตัวไส้นะครับตัวไส้ของเรานะครับเราจะใช้ไข่แดงนะครับ เราจะใช้แต่ไข่แดงนะครับ2ฟองน้ำตาลทรายซันควิกนะครับส้มแมนดาริน30 กรัมครับ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับใส่แป้งข้าวโพดครับถ้าเราใส่แป้งข้าวโพดก่อนจะตียากนะครับดังนั้นเราต้องใส่น้ำตาลก่อน หลังจากนั้นใส่นมสดครับแต่งสีเล็กน้อยนะครับด้วยสีส้มนะครับประมาณสัก5หยด คนให้เข้ากันแล้วนำไปตั้งไฟครับ พอส่วนผสมนะครับสุกนะครับยกออกจากความร้อนทันทีครับใส่เนยตามลงไปครับผมส่วนผสมที่ยังร้อนๆอยู่นะครับพอเราใส่เนยลงไปเนยก็จะละลายครับไส้ของเราวันนี้นะครับก็จะเป็นคัสตาร์ดข้นๆที่มากับรสส้มแมนดารินครับเพื่อความง่ายในการทำงานนะครับถ่ายส่วนผสมลงใส่ในถุงบีบครับส่วนผสมตอนนี้นะครับจะร้อนอยู่นะครับให้เราใช้ถุงมือนะครับตัวแพนเค้กของเราตัวโดรายากินะครับเราจะพลิกไว้นะครับให้เป็นคู่ๆ โดรายากินะครับคำว่าโดรามีความหมายว่าค้องที่เป็นเหมือนเครื่องดนตรีนะครับยากิก็คือปิ้งย่างสาเหตุเพราะอะไรครับเนี่ยครับเวลาที่เราเอาตัวแป้ง2ตัวนะครับมาห่อกันไส้ตรงกลางของเขาเนี่ยครับจะมีลักษณะที่นูนขึ้นมาเขาก็เลยเปรียบเสมือนว่าเป็นเหมือนของนั่นเองครับเอาละครับเราประกบนะครับให้ไส้ติดกันครับ แล้วพักให้เย็นลงก็พร้อมรับประทานแล้วครับนี่นะครับเวลาที่เราหั่นออกมานะครับใจกลางโดรายากิของเราก็จะมากับรสส้มแมนดารินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือโดรายากินะครับในรสชาติและก็กลิ่นหอมของส้มแมนดารินลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ